ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มาให้ความรู้ดีๆนะครับสำหรับไฟใต้เบาะนะฮะก็ตัวนี้เรื่องเกี่ยวกับของความปลอดภัยจริงๆนะฮะ ก็จากประสบการณ์นะที่ทำไฟใต้เบาะมา 3 ปีนะฮะตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ที่ผมทำมานะครับ 3 ปีปัญหาจะตามมาก็คือ ก่อนที่จะพูดปัญหานะครับผมพูดข้อดีก่อนนะครับข้อดีคือแน่นอนครับช่วยอำนวยความสะดวกใต้เบาะแน่นอนทำให้ ไฟใต้เบาะสว่าง นะครับส่วนข้อเสีย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้อเสียมันคืออะไรข้อเสียเนี่ยนะครับเมื่อมันเกิดความร้อนสะสมนานๆเนี่ยเราปิดเบาะก็จริงนะฮะแต่เราไม่รู้ว่าเซ็นเซอร์มันเสียหรือเปล่า ไฟจะติดค้างพอติดค้างไปปุ๊บเนี่ยนะครับเจ้ากาว 3M นะฮะตัวนี้ นะครับ มันก็จะร้อนร้อนแล้วมันจะตกลงมาแล้วก็ใส่หมวกกันน็อก ไหม้ไอตัวนี้จากประสบการณ์จริงนะฮะที่ เข้ามาหาผมนะครับ ถ้าเลวร้ายกว่านี้ นะครับถ้าเลวร้ายกว่านี้อาจจะทำให้ไฟไหม้ได้ ย้ำนะฮะไฟไหม้จริงๆครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูหลักการการทำงานก่อนตัวนี้ผมทำมาขายนะครับ เรามาดูก่อน ข้างในเนี่ยนะครับจะมีเซ็นเซอร์ประหลอดอยู่ภายในแบบนี้นะครับ แล้วเซ็นเซอร์ประหลอดเนี่ยมีโอกาสเสียไหมมีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ประหลอดที่ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ เมื่อเราต่อตรงจากแบตเตอรี่นะครับต่อตรงจากแบตเตอรี่นะครับ ลบบวกแต่ไม่มีอะไรป้องกันนะครับ คราวนี้เวลาเราตั้งเนี่ยเราจะสังเกตเห็นไหมครับว่าไอ้เจ้าตัวหลอดเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเป็นไงครับ แล้วคนที่ไม่รู้นะครับไปติดตรงไหน ก็ไม่รู้นะฮะพอติดปุ๊บเนี่ยปิดเบาะปุ๊บไฟมันจะติดค้างพอติดค้างเป็นไงครับ ตลอดเวลาแบบนี้เป็นไงครับ หรือไม่ถ้าวิ่งไปวิ่งมาเป็นไงครับ ไฟจะติดติดดับดับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับซึ่งที่ผมทำมา จะเข้าปีที่3เนี่ย เจอปัญหาและเจอสาเหตุนะครับฉะนั้นใครที่สั่งซื้อไฟใต้เบาะไม่ว่าจะเป็น ค่ายไหนก็ตาม นะครับ ต้องต่อ ผ่านสวิตช์กุญแจเสมอ ย้ำนะครับต้อง ต่อผ่านหลังสวิตช์กุญแจเสมอเมื่อเปิดสวิตช์กุญแจไฟจะต้องออนด้วยเมื่อปิดไฟจะต้องดับด้วย นะครับ ย้ำนะฮะอันนี้คือติดอันนี้คือดับนะครับอันนี้คือเซ็นเซอร์เอียงนะครับถ้าเซ็นเซอร์เอียงหรือเจ้าประหลอดตัวนี้เสียนะครับมันไม่สามารถที่จะ แบบนี้ได้นะครับมันจะติดค้างอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ คำนึงถึงความปลอดภัย นะครับส่วนผมเองนะฮะได้มีการพัฒนานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีการพัฒนาแบบไหนนะครับตัวนี้วางไปเลยนะฮะอันนี้เป็นแนวทางให้ดูนะครับว่า มันติดติดดับดับนะครับ คราวนี้เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ จะต้องมีฟิวส์ 10 แอมป์นะครับ แล้วก็ลงกาวนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องผ่าน หลังสวิตช์กุญแจนะครับ เนื่องจากภายในเนี่ยผมได้มีการพัฒนามีระบบ safety อยู่ภายใน เราจะสังเกตเห็นว่า ไฟเขาจะไม่ติด นะครับเขย่ายังไงไฟเขาจะไม่ติดจนกว่าว่าเราจะยกปุ๊บ แสงเขาจะหน่วงสว่างขึ้น เมื่อระดับ เห็นไหมฮะเขย่าไฟก็จะไม่มีการติดเกิดขึ้นมานะครับ รวมถึงถ้าเกิดมันตกลงมาอย่างนี้ นะครับ มันไม่สามารถที่จะทำการติดได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าตัวนี้เป็นไงครับ นะฮะวิ่งรถวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา ดิ้นไปดิ้นมาส่วนตัวนี้เป็นไงฮะวิ่งไปวิ่งมาพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะเห็นไหมครับ ฉะนั้นก็ ฝากไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นความรู้แล้วกันประดับความรู้นะครับ บางท่านอาจจะไม่รู้เลยนะครับ ฉะนั้นใครที่สั่งซื้อไฟใต้เบาะ แบบนี้มานะครับ เปิดแล้วติดอย่างนี้นะครับเขย่าเขย่าแบบนี้ได้นะครับ ให้ต่อหลังสวิตช์กุญแจเสมอ นะครับ ไม่อย่างนั้น นะครับรถคุณอาจจะไฟไหม้ได้ นะครับ อย่ามอง เห็นกับว่าเฮ้ยมันต่อง่ายดีอะไรดีนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมต่อให้กับลูกค้ามา เจ้าตัวนี้กาวนะครับ มันร้อนเนี่ยนะร่วงแมะ ติดที่หมวกกันน็อกและหมวกกันน็อกไหม้เลย ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้าไปนะครับ ก็ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมทำป้องกันทุกอย่างนะครับ1ระบบการสั่นไหว2ฟิวส์ป้องกัน เราจะสังเกตเห็นว่า มันจะ ไฟเขาจะไม่ติดนะครับ เมื่อเราแปะปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมครับไฟเขาจะค่อยๆหน่วงดับเวลาปิดปุ๊บจะดับตัดการทำงานทันที ตัวนี้นะครับ วาง 90 องศาได้เลย ไม่จำเป็นที่เราจะต้องหาองศาเอียง ภายในนี้นะครับ แปะตรงนี้ก็ได้ครับ นะครับ ไม่ต้องหาองศาเอียงนะครับ หาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ ไฟเขาก็จะค่อยๆสว่างนะครับอย่างนี้เลยเห็นครับ อันนี้ผมก็เลยย้ำไว้เสมอว่าไอการที่จะติดไฟใต้เบาะเนี่ยนะครับ จะต้อง มีฟิวส์อันดับแรกเลย อย่างน้อยมันช่วย save ได้นะครับ2ต่อผ่านหลังสวิตช์กุญแจนะครับ เราจะเห็นนะครับ ตัวนี้นะครับให้ต่อหลังสวิตช์หรือหลังฟิวส์นะครับฟิวส์ที่เราเปิด on สวิตช์กุญแจนะครับแล้วเราสามารถที่จะต่อตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดเราไปต่อด้วนๆอย่างนี้เลยนะครับลบบวกแล้วคิดดูว่าไอ้เจ้าเซ็นเซอร์เนี่ยเห็นไหมฮะ เปิดค้างตลอดเวลาเลยนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ ก็ เอาความรู้นะครับ แล้วก็เอาความปลอดภัยมาฝากละกันนะครับสำหรับคนที่ ติดตั้งอยู่นะครับ ให้ทำการรื้อแล้วติดตั้งใหม่นะครับ ให้ผ่าน หลังฟิวส์นะครับ หรือไม่หลังสวิตช์กุญแจ เมื่อเราเปิด on ปุ๊บไฟจะวิ่งผ่านเมื่อดับปุ๊บไฟจะดับทันทีนะครับ ระวังนะครับ เตือนไว้นิดนึงนะครับ จากประสบการณ์จริงนะฮะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ